วันนี้ไม่มีที่ไปครับ ว่าง ช่วงบ่ายครับ เลยมาเทส ทดลองวังนี้นะครับพวกบอกมาว่ามีตัวนะครับ เงียบครับ ลูกปลากระบอกเยอะมาก ตัวใหญ่ครับเพื่อน ตัวใหญ่อยู่ครับเพื่อน อุปสรรคเยอะนะครับ มีหลัก มีกอไม้ มีข้างนะครับ ผมจะปล่อยหวานช่วงแรกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเก็บเข้ามาแบบ อัดหนักๆเลยนะครับเพื่อน โอ้โหเพื่อนตัวใหญ่มาก ใหญ่มากเลยทีเดียว โอ้ ตัวแรกครับ ผมจะปล่อยเขานิ่งก่อนนะครับ เพื่อนต้องดูนะครับไปไหนครับ ให้เขาไปที่โล่งเขาไว้นะครับ ให้เขาไปที่โล่งก่อนนะครับ บ่อนี้เพื่อนแนะนำมาว่ามีของใหญ่ ผมก็เลยมาลองดู อุ้ยหลุดโอ้โหเพื่อน โอ้ยเช็คน้ำทีเดียวหลุด หมิ่นนะ เสียดายครับใหญ่มาก ต้องมีแปดโลครับ โอ้ ช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับเพื่อนหลุดบ่อย เสียดายครับ ประมาทครับประมาท ยังมีเวลานะครับ เสียดายครับเพื่อน ใหญ่ครับ เอาเรื่องเลย โอเคนะครับ